Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow. Maybe.
ดูลุงแซมมันมาเตะได้ผมแล้ว
โทษทีนะช้าช้าหน่อยกินช็อกโกแลตอยู่ครับ
ครับครับไม่เป็นไร
อ๋อ
ไปหยิบช็อกโกแลตมากิน
มา นึกว่าสูบบุหรี่อยู่เห็นควันขึ้นหน้าอยู่น่ะ
ไม่ใช่ ผมเลิกสูบนานแล้ว
ผมว่าผมว่าเขาไม่ได้ดูดบุหรี่แล้วพี่ผมว่าเขาดูอย่างอื่นพี่
เอาซะงั้น ระยำแล้ว
อ๋อเป็นอย่างอื่นเป็นอย่างอื่น
โอเคอย่าอย่าคิดเยอะอย่าคิดแค่นั้นแหละ
ผมว่าผมว่าผมว่าเขาดื่มอย่างอื่นพี่
บูชิตกินช็อกโกแลต
บุหรี่เหล้ามากินนะเลิกแล้ว
อืม
บุหรี่เราไม่กินกินเบียร์แทนครับ
กิน
อันนี้ผมไม่ดูดบุหรี่ครับแต่กินเหล้าตามเทศกาล
ตามเทศกาล
เฮ้ยบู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 
ได้อยู่ได้อยู่แค่ธรรมดา ถ้าเส้นสีดำก็คงคงต้องถอยอ่ะ
กินเฉพาะแบบว่าสังสรรค์นานๆที นี่กินเหล้าประมาณปีละสองครั้งมั้ง
ปีละสองครั้งเออแกล้งดี
ปัจจุบัน
พี่ ผมเกิดมาในชีวิตไม่เคยกินเลยสักครั้ง
ดีแล้วครับดีแล้ว
ดีแล้วครับ
มันมันไม่กินครับมันเป็นคนดีครับ
ดีแล้วครับ
พูดดิ
อิสลามยิ่งเคร่งเลยอะ
ยิ่งเพ่งเลย
หรือเปล่าวะ
โอ้ยขอตัวนี้โอ้โหตัวตัวแน่นสุด
จับเลยครับจับเลยครับ
ตัวนี้ชอบมาก
ตัวแน่นเลย <laughs> เวรกรรม
โอ้ยมันตายยากจริงพี่ตัวเนี้ย
แน่นจริงแน่นจริง แน่นจริง
มันมันยืนบวกบูลโดเซอร์อะพี่ บูลโดเซอร์ยิงมันตั้งหลายนัด
เราลองยิงมันดิลองลองยิงชุดมันอ่ะไม่มันไม่นี่นะแต่ถ้ายิงพวกไอเนี่ยเสื้อบางๆดำๆอ่ะ
โอ้ย
ได้อยู่ เอาแน่ๆเน้นหัว
ยิงไม่เข้า
เนี่ยได้ได้ช็อกกันมาแล้วก็อุ่นใจแล้วครับ
ยิงหลังมันอะตายพี่ตัวเนี้ย ไอตัวแน่นมานี่ ดูดิพี่มันสร้างมาอู้งาน
สร้างมาเพื่องาน
ไม่มันมันอู้งานไม่ทำอะไรเลย
เอ้า
เราได้ตอนนี้เอ้า
จะจับก็เออ
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
มาอีกตัวมาอุ้ยลวงเลยคนนี้
มาทำไม
เรียบร้อยครับ
ตายป่าวะตายครับ
เฮ้ยลืมไป
ไม่เป็นไรครับ
ตายครับ
นี่นี่เป็นไงเป็นไงโดนด่าแล้ว
โดนด่า <laughs> อย่า
บอกแล้วอย่าล้ม ใครล้มโดนด่า
ผมยอมให้โดนด่าครับ
เอาถึงอัพถึงแล้วเหรอ
มันเถื่อนจริงๆห้องนี้
ปองอัพถึง
ถึงแล้วครับ
มันเถื่อนจริงๆห้องนี้
แล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
ดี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 
ยินดีด้วยครับที่คุณถึงแล้ว
ได้ด่าคนแล้ว
ต่อไปนี้จะไม่มีใคร
ยินดีด้วยครับคุณ
ได้ด่าคนละ
ตายครับ
โดนด่าแล้วครับ
วันเลยมันปากเลยกันนะ เป็นปีครับ
เราสองคนเป็นคน
มันน่าจะ
ใครล้ม
ลุมโดนด่าอย่างเดียวครับบิ๊ก
มันน่าจะ มีแบบ
Get the fuck up
ผม get the fuck down อะไรเงี้ย
Get the fuck up ไม่ได้ get the fuck down
โอ้ย
ล้มปุ๊บโดนด่าครับ
เลย
สั่ง
เฮ้ยมาแล้วครับไป
ไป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 
สั่งเพื่อนตาย
ไปไป
หนี
อุ้ยนั่นไงกูออกแป๊บเดียว
นี่
ปุ๊บ
ดา
Get the fuck up
ดา
โอ้ย ยอมไม่โดนด่าครับ
ผมบอกแล้วผมมาไผ่ผิวไหว
ผิวไหวครับ
ผมผิวไหว ไปแล้ว
ใครอยากฆ่าลุงแซมมาตรงนี้
มาเราไม่ได้ใส่ก่อนนี่ไง ใครก็อยู่หน้ารถครับ
บอกแล้วชุดนี้ผมแน่นที่สุดในชีวิตผมแล้ว
ใครๆก็ชอบอยู่หน้ารถเอาเฮ้ยโดนอะไรวะ ตรงไหนโอ้ยตรงนู้น
นั่นไงครับมันยืนช็อตอยู่นั่นครับ
อ๋อไม่ต้องละ โอ้โหช็อกโกแลตอร่อยครับจากเยอรมันนะ ไม่กินมันอยู่ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับผมไปซื้อช็อกโกแลตเซเว่นก็ได้ครับช็อกโกแลตโฟเรโร่คนจนครับห้าบาท
อ๋อเฟเรโร
โอ้โห
เฟเรโรจีนแดงไง
ลูกละสิบเอ็ดยังไงนะถ้าจะไม่ผิด
ห้าบาทครับ
เก้าบาทเหรอ
อร่อยบนเฟเรโร่ช็อกอร่อยบนเฟเรโร่เหมือนกันครับ
ลูก ลูกละห้า ลูกลูกละห้าบาทครับเฟเรโรจีนแดง
เอาเอาที่บอลไหมครับ
กาเลมหรือเปล่าครับช็อกโกแลต
ลูกเท่า
การเล็มโอ้โห
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคครับจะเป็นกรอบแบบ
เอาเอะ
อ่ะซอซอครับซอครับซอด้วงครับ
ครับผม
ซอด้วงครับไม่มีครับ
สอดวง มันมีจากเคไหมพี่
มีแต่ซออู้ครับมีแต่ซออู้ครับ
สออู้ ตายแล้ว
มีแต่ซออู้ครับซอ
ซอด้วง วิ่ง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 ลัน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 
ไอไอไอกำแพงนี่ผมไม่ไต่เลยนะผมไม่ใช่ฟรีเลนนิ่ง ไต่ไม่เป็น เดินตรงอย่างเดียว
อ๋อ นี่ไงบอกให้ใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนจะไต่ได้
โอ้ยล่วง
เห็นนะ
อะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนตกตึก
รั่ว
สไปเดอร์แมน
<laughs> กูไม่ทำขายคำ
ทุเรศ
สไปเดอร์แมนไปคนแรกเลย
ร่วงไว้
สไปเดอร์แมนตกตึกทุเรศ
นี่ครับโอ้โห สไปเดอร์แมนพลิกเกมครับ กลับขึ้นมาแซงครับ ปาระเบิดด้วย
ดังนั้นผมไม่ตายครับผมวิ่งผมวิ่งหน้าตาหน้าด้านนะ
นะได้
ผมหน้าด้านวิ่งหนีครับ
แล้วประเด็นคือส
อันไหน
ไปเดอร์แมนที่ตก โห
แล้วเขาบอกแม่
พูดคำ เมื่อกี้กำลังไต่ตึกพอดีร่วงเลย
สไปเดอร์แมนตกตึกอะเสียชื่อไหมเนี่ย
ไม่งอนแล้วมั้ง
สไปเดอร์แมนตกตึกเนี่ย
เขาจะอาอยู่ใน
สไปเดอร์แมนพลิกเกม
เสีย
ช่วงนี้
ได้กลับ
ชื่อเนี่ย
ก็ได้ครับยายหมด
กลับขึ้นมาแซง
ยายหมด
โทรหาเมียเฉย
อ๋อใหญ่หมดใหญ่หมด
โทรหาเมีย
สไปเดอร์แมนมียายหมดนะ
อ๋อมีสไปเดอร์แมนมีใหญ่หมดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผ่านทางด้านนี้ก่อนแป๊บนึง
เอาใหญ่ไปทำอะไรหมดครับ
อ๋อไปทำทำเปเล่นครับ อันนี้อันนี้
อ๋อ
เออใครมีปองมีพลิกล็อกปองเข้าป้อมประตูซ้ายนะกับกับปิ๊กไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปกับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปกับ คอปจอนขวา
โอ้เรียกชื่อยากจัง
โอ้ย มันแน่นมันไอ้เป๊ปซี่มันตีขึ้น
อ๋อ ครับตีตีขึ้น
Get the fuck up Get the fuck up
อ่า
โอเคพี่เจอละตู้หนึ่งตู้ยาวด้วย
จินปืนคุณบีบีกันไหมเนี่ย
บีบีกัน
ไม่รู้ว่า
ยิงเขาไม่ตายครับ
บีบีกัน
คุณบีบีกันมาปะเนี่ย
ดีได้แต่เจ็บเจ็บเจ็บ
บีบีไม่บีบีไม่รู้อะ
บีบีกัน
แต่ผมเก็บเรียบอะ
คุณพลาดไปหนึ่งครับ
แค่หนึ่งครับ ผมเหลือไว้ให้คุณไงกลัวคุณไม่ได้ยิง
เนี่ยพลาดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่รู้ครับเขาลงมาจากตึกนั้นกันนานแล้วครับมันไม่มีอะไรเลย
โอ้
โอเคพี่ทางผมมีอีกมีอีกตู้หนึ่ง
โอ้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 ต้องไม่ล้มเดี๋ยวโดนด่า
ไม่เป็นไรครับยอมโดนด่าดีกว่านะ จะได้ไม่เป็น ภาระ
Get the fuck up
Get the fuck up
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โปสการ์ด
โน่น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 ทางผมทางผม ทางผมอร่อยกว่า
หาตู้ไม่เจอ
นี่ นี่นี่ทางผมอร่อยกว่า เอาเลยครับ ระเบิดเอาก็ได้พี่ได้ไหม
ไม่ได้ยังไม่ถึง
เอาเหรอ จำเออ เฮ้ยแพ็กเกจ
ถ้าระเบิดได้ผมระเบิดตั้งแต่ตู้เมื่อกี้แล้ว
ตูมตาม ไม่ไรผมรอพี่ได้ เรามาด้วยกันลงเรือเดียวกันแล้ว
โอ้พี่ระเบิดพี่มีในมือตั้งสามลูกพี่ลองปาดูสามลูกเผื่อเทป
นะอะไร
สามลูก
มันจะระเบิด
เลยนะ
ไม่เปิด
พี่
เอาไปดิ
เราเปิดเอง นั่นไงแม่งมาเป็นระเบิด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ทำอะไรใจเย็นหน่อย
ทำอะไรใจเย็น เฮ้ยดูดิ
โอ้จ๊อบโอ้จ๊อบ
มาทีนี่สว่างครับ
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเต็มกระทืบคน
เก็บวิ่ง
กระทืบใครครับไม่ได้กระทืบผมหรอกครับ ไม่ได้กินผมหรอก
<laughs> ไม่ได้กินผม
นี่ครับลงทางลัดทางนี้ไปวิ่งอ้อมทำไม
ผมไม่ชอบลงทางลัดครับ สภาพทางลัดน่าจะล่วงกว่ากว่า นั่นไงกูว่าแล้ววิ่งตาม
เย
อ่า
แล้ว
้
สบายใจ
อู้ล้มไปอีกหนึ่งลาย
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงมีเพื่อนล้มแล้ว
สภาพ
โอ้ อื้อ
นี่ไงล้มกันรัวๆครับ
ด่านะครับด่านะครับ
ล้มกันละนาว
ด่านะครับด่านะครับ
ด่ากันรัวๆครับ
เฮ้ย
เวแล้วโอ้
โอ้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 แม่จ๋า
วิ่งวิ่งขึ้นรถเลยนะ
โอ้ยพี่
วิ่งขึ้นรถก่อนครับวิ่งขึ้นรถก่อนครับ
ไม่ทันแล้วมึง
พี่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องซีเรียสพี่มันไม่ใช่โปรจ็อบ
มันไม่ใช่โปรจ็อบพี่
แม่จ๋าแม่แม่จ๋าแม่
เออว่ะ
แม่จ๋าแม่
ขึ้นรถหนีครับด่าด่า
แม่แม่จ๋าแม่
ทุเรศ ทุเรศตายบนรถ
สภาพแต่ละคน
เมื่อกี้ก่อนขึ้นไปได้กระทืบมันเปล่า
ไม่ได้กระทืบเลย
โอ้พี่ผมไปทางเตก่อนพี่ไม่ทันผมหรอก
สั่งไป โอ้ไปที่สดีด้วย ไปฮ่องกงดีกว่าครับแต่ดีที่สุด
ไปฮ่องกงอีกอะไม่เอาครับ
จะเอาตังค์เปล่า เออยิงแล้วไปเลยดีกว่า
อืมอย่าไปเกรงครับ
ไม่เอาครับผมไม่โลภ
ใส่สูตรเลยครับ
ผมไม่ใส่สูตรแต่ใส่ไม่เป็น
ใส่ตั้งนานแล้วครับผมใส่ตั้งแต่เกมแรกแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่ mission แรกแล้วครับ
โอ้จริงว่ะตัวนี้
ล่วงกันกระนาวเลยคุกเกอร์สองสองตัว
ใส่สูทนี่โดนแบน
ดีไม่เดินไปหา สั่งยังสั่งไม่ขึ้นเลย
ไอ้แรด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 หัวแตก เออ ยังไม่ตายเหรอวะ
ไม่ต้องยิงครับปาระเบิดเอา
เออว่างั้นแหละ
เคลียร์ครับเคลียร์
เอาไป ใครอยากได้ระเบิดเอาไป ไป
ถ้าจะเอา
อะไรฮะอะไร
อ้าวไม่ใครเอาเงินเลยเหรอ
อ่ามีคนโลภครับ มีคนโลภครับ
อ๋อผมไม่ได้โลภครับคนละถุง
<laughs>
นี่ผมจะให้คนละถุงเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอตรงนี้ครับโยนมาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวรอตรงนี้ครับ
โอ้
โยนมาเรื่อยๆครับ
แต่ต้องต้องรอ ถ้าซื้อเครื่องบินมาด้วยนี่ก็ดีนะ แต่เอาเถอะ สี่ถุงครับ
บู
โอ้ยดารัดไป ผมคุมคนอยู่ครับเดี๋ยวคนมันโทรแจ้งตำรวจครับ
โอ้ไม่ต้องโทรแล้วมาเต็มเลยครับ
โอ้โห คุมคนหรือฆ่าคน
คุมครับคุมครับไม่ได้ฆ่า
อ๋อคุมคุมคุม
เฮ้ยบิ๊กทำอะไรให้ดูว่าบิ๊ก
ทำอะไร
มันนี่ดิ เร็วบิ๊ก
เล่นอะไรกันวะนะ
มันต้องมันต้องมีอะไรแผลงๆแน่ๆ
เร็ว เร็ว
ใคร
มูฟ
ไม่เชื่อใจมันเดินลง
แดกอะไรวะกุ๊ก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 
มูฟ ทางนี้ ดูอะไร
อันนี้เหรอ อันนี้ ไหนไหนไหน
ดูทางนี้
เห็นละ
ปิ้ว
ไปทั้งถุง
เฮ้ยทำด้วย
แล้วแต่แล้วแต่ ไม่เกรงไม่เกรง
ซะอย่างนั้น
เอามาแล้วกันทีเกรงจริง
ลำล
เขาเรียกว่าเราต้องบริจาคให้คนยากคนยากคนจนข้างทางเขา
มันไม่ใช่ข้างทางมันลงน้ำ เนี่ยเอาปลาไม่ใช้เงินเลย
เอาเหรอ
มัน มันเป็นสูตรอย่างหนึ่งครับรอให้ตำรวจตกน้ำ
ว่าให้ตำรวจตกน้ำมันคงจะตามไปอะ
เดี๋ยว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 ได้ตามไปวันนี้แหละ
เวลอาร์ครับ หล่อแล้วครับเนี่ย
เรียบร้อยครับจีจีครับเงินไปครับ เอาปืนครับ
โอ้ยลายนี้สวยอยากได้ลายโก้ดอ่ะโอ้โหไม่ได้ที
เอากบ
อีกแล้ว อีกแล้ว
ผมอยากได้ลายโกดอะ ลายโกดสวยดีนะ
<laughs> ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้ผมได้ลายอะไรมาบ้างยังไม่ได้เช็คเลยครับ
ลองเข้าไปดูครับ
เผยโฉมหน้าที่แท้จริงของสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนพอเถอะ
เป็นไอ้แก่ เป็นไอ้แก่
แก่แล้ว จนก็จน ตอนนี้ยังขี่อีป๊อปอยู่แล้วนะ เผลอๆขี่เวป้าอยู่
อือ
อื้อหือ
หน้ากากเซ็กซี่
เราใกล้จะเปลี่ยนกันแล้ว
ใส่แล้วเพิ่มความเซ็กซี่
ใส่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรขึ้น
ใส่แล้วเซ็กซี่ขึ้นครับ
ผมใส่เลแบนดีกว่า ค่อยหล่อขึ้นหน่อย
โอ้ไก่
เอ้าดูไม่ได้เหรอ
กลายเป็นไอ้ดำ <laughs> กลายเป็นไอ้ดำปักเป็ดแล้ว
ใส่แล้วทุกคนจะหล่อครับ
ยกเว้นเชนเนี่ย
อ๋อใส่เลแบนนี่ครับ
ครับเลแบน
เลแบนนะ <laughs> ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่ชอบใส่แว่นครับ
อ่ะ นั่นนั่นเลแบนป่ะนะ <laughs> โอ้ยฟันนี่จะชอบหัวผมแล้วเนี่ย
นี่อันนี้ตาดำครับไม่ได้นอนครับ
ไม่ได้นอน
อันนี้ไม่ได้นอน
หน้ากากที่สวยที่สุด
เอาหน้ากากนี่ก็ได้จบเรื่อง
จะศพแป๊บนึงครับ
โอ้บูชี
บูชีดาว
หรือจะอันนี้ดีกว่า อันเนี้ยมันเฟี้ยวสุดแล้ว แต่งมาได้ไงไม่รู้
โอ้บูชิตัวจริงมาแล้ว
บูเลสไม่ใช่เหรอนี่ในนี่บูอะไร
บูจักสาน
ไม่
บูจากสาร โอ้มันเหมือนเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวครับ
มันเหมือน มัน เหมือนขี้ขี้ขี้มันแห้งๆอ่ะ
นี่ผมสารสาร สารด้วยไม้นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เคยเคยเห็นมูลมูลสัตว์ไหมครับตอนตอนโดนแดดมันจะแห้งๆอ่ะเออประมาณนี้เลย
อืม อืมพูดซะไม่อยากใส่เลย
อ๋อเคยเคย แหมพูดสัปพูดพูดซะไอ้นี่เลยนะครับพูดสะไพร้อเลยนะมูลสัตว์
อะไรนะพี่อะไรนะ
มูลสัตว์น่า
มู
เปลี่ยนหน้ากากดีกว่า
นี่ก็จิ๊กซอว์ดีกว่าไป
ใส่เจสันเนี่ย
ชี
นก
เจสันอยู่ไหนวะ
นกกินยุง
นี่ครับ หน้ากากที่บ่งบอกถึงความเป็นสาย
เจสันหายชิบหายละ
อันอันไหนก็ได้ครับมันได้เหมือนกันหมด นอกจากมันไม่ได้ช่วยอะไรช่วยให้ดูหล่อเท่ระเบิด
ไม่รู้ว่าผมเองผมอารมณ์ดีครับหน้ากากผมยิ้ม
ยิ้ม อืมยิ้มซะเบิกบานเลย
ยิ้มอย่างมีความสุขครับ
ไอที่ทิ้งเงินไปนี่ยิ้มยิ้มใช่ไหมครับ
มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับ
ครับยิ้มครับ ทิ้งกันไปยิ้มครับมีความสุขมากเลยครับ
<laughs>
ไม่เล่นจิวลิ่งเหรอครับผมจะพาไปประตูมิติครับ
โอ้ตุ้มมิติ
เผื่อใครหลายคนยังไม่เคยไป
เปลี่ยนของ ไดมอนด์
ผมหน้าที่เดิมครับผมเป็นคนโบกรถเมล์ครับ
โอเคครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
สวัสดีจ้ะ มี มีสุภาพบุรุษสองคนเขาเดินมาครับ
มาดิ
เราเดินติดกันด้วยนะ นี่ติดยังตังเมเลย
มันเดินแบบ ตัวติดกันครับแยกจากกันไม่ได้ครับ
นี่แย่เลยครับ
อ๋อไปละไปละไปละ
เหยียบมัน
เดี๋ยวกาดออกมานะครับเพราะมีกล้อง
อะไรอะ
ยอมซะจะได้ไปเป็นภาระของลูกเมีย
อะไรอะ บูชี
จับเลยครับ
จับผู้หญิงคนนั้นหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวกาดออกมาครับเดี๋ยวกาดออกมา
โอเคอากาศ
เออ
ดิน
มาก็ยิง
คนยืนรอรถเมล์ดูกาดให้หน่อยครับ
ดินไม่จับผู้หญิงอ่ะ
คนดูรอรถเมล์ดูกาดให้หน่อยครับ
คุณยืนรถเมล์ คุณบิ๊กครับ
ครับผมดูการให้อยู่ครับการกำลังเดินมาครับการกำลังเดินมาแล้ว
โอเค ทำยังไงดีครับ
บิ๊กดุดดวง
เดินมาแล้วครับเดินมาแล้วเดินเข้ามาในซอยแล้ว
อ้าวเข้ามาในซอยแล้วจะเจออะไรครับ
ยังยังยังรอก่อนรอก่อนยังมาแม่มันเดินย้อนกลับ
งั้นเดี๋ยวปองเคลียร์นะครับปองเคลียร์
มัน มันสองจิตสองใจครับแล้วมันก็เดินเข้าซอยมาแล้วครับ
พี่
สองสี่ตองใจเข้าไปเข้าซอย
ชี้หน้าด่ามัน
แล้วมันก็
ชี้หน้าด่ามัน
แล้วก็ยืนอื่นๆครับอยู่แล้วมันก็เดินมาแล้วครับ
ยินอื่นๆ
แล้วประชาชนก็เดินผ่านไปแบบไม่รู้เรื่องครับ
แปะ
ยิงมันฟิว
อ๋อ
โหดร้ายที่สุดครับ
โดนแย่ง
แล้วก็วอไม่เป็นไรครับ ใครได้กินได้ก่อน
บูชี
ไขเลยครับ ไขเดี๋ยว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 ลุยเลยครับ เหลือเหลือกาดตัวหนึ่งข้างล่างเดี๋ยว
รับทราบ โอเค
ไปต่อยเลยครับ
ครับผม
อ่ะลงไปต่อยเลยครับลงไปต่อยเลยไปผมวางแล้ว
ครับผม ไปเลยครับ
ผมเป็นคนโบกรถเมล์ผมไม่เกี่ยวครับ
ใส่หน้ากากเลยครับ
ตั้งมันเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ นอนให้หมดทุกคน
Down
แค่นี้ก็เคลียร์แล้วรูดรูดยังครับพี่
Stay down
รูดการ์ดได้แล้วครับรูดแล้วครับรูดแล้ว
โอเคครับ กูเอาก่อนแล้ว โหรถถุง
เออช่วยด้วยมันมีการปล้นเกิดขึ้นวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งอยู่
คนละถุงละเพนคนละถุงละเพน
มาช่วยทางนี้ก่อนไหมครับ
นึงผมหาไม่เจอ
อ๋อมีคนโทรมีคนโทรมีคนโทร
เอาเฮ้ย
โทรทำมะเขือ
อย่าหวังจะโทร
วอต่อ
เอาแจมไป
เกือบไปแล้ว
โอ้มันโดต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะผมเห็นก่อนนะเมื่อกี้ ผมเห็นก่อนนะ
ไม่มีคนโทรอีกแล้ว
เห็นก่อนเห็นทีหลังนี่เกี่ยวอะไร
ฉี่กันไว้ด้วยเมื่อกี้
โทรหามะเขือคุณเลยครับ
ไปได้แล้ว
อี
ไปได้แล้ว นี่มัน normal
ไปกันเถอะท่านมันหมดเวลาแล้ว
ไม่รู้ อันนี้ตรงผมมีตังผม
อย่าให้ผมต้องปาระเบิดนะ
เร็วๆเข้า
ผมไม่อยากปาระเบิด
อี
ปา
นะ
ดำ
มาเลยครับผมมีผมมีคนคนช่วยแชร์ครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ เชือกหมดแล้ว
ปามาเลยครับผมมีคน ใครช้าใครช้ายิงทิ้งใครช้ายิงทิ้ง
ใครใช้อย่างนี้ แล้วมันปาระเบิดในรถทำไมวะ
น้อยใจครับปาใส่ตัวเองแม่งเลย
เออ เดี๋ยวคนขับก็นอนเหรอครับ เอา เย่
ใครช้ายิงทิ้งครับ
ผ่านไปด้วยดีครับผมแม่ จอร์ด
ได้ stealth วันนั้นนะ
วันครับ
เสียงดังขนาดนี้เขาเขาเรียกว่า stealth อีกเหรอครับ
แน่นอนสเตล
เอาที่ออกครับ
กระดึงหนึ่ง มาครับจะรุ่นการ์ดก่อน
เรียบร้อย จี จี ครับได้ได้สีแน่นอน
ได้เงินแทนนะแสนหนึ่ง
อ๋อได้ปืนครับได้ปืนอย่างต่อเนื่องครับ
ใครน้ำใครน้ำได้น้ำขาวครับนะ
ดีใจด้วยครับ
คุณได้น้ำขาว
นี่สีขาว
<laughs> น้ำขาว
น้ำขาวโอ้โห
ขาวล้วน